เห็นน้องๆหลายคนบอกมาว่าอยากให้ผมนั้นกลับมาเล่น World of Tanks Blitz ก็ นะ วันนี้ก็กลับมาเล่นกันนะครับพี่น้องประชาชนนะฮะ ผมได้ทำการซื้อรถถังมานะฮะใครจะติดใจก็ผมไม่สนใจนะครับผมไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ววันนี้ก็อย่างที่บอกผมกลับมากับเกม World of Tanks Blitz อีกเช่นเคยนะฮะหลังจากที่ห่างหายไปเดือนหนึ่งเลยนะครับผมก็นี่เป็นรหัสเดิมนะครับผมแต่ว่าการที่ผมกลับมาเล่น World of Tanks Blitz เนี่ย ผมขอบอกตรงๆเลยนะ คือผมจะไม่ได้ทำ replay นะผมไม่ได้ทำ replay แล้วก็ไม่ได้เล่นกับคนดูนะฮะอาจจะไม่ได้ไลฟ์ World of Tanks ด้วยนะผมก็คือยังเล่น Roblox อยู่นะวันนี้ก็กลับมาเล่นนะฮะ <laughs> แล้วก็แบบ กลับมาเล่นนี่คือแค่รีวิวรถถังนะผมอาจจะไม่ได้แค่รถถังคันนี้ วันนี้ผมก็มารีวิวรถถังเทอร์โบกันเป็นรถถังกิจกรรมนะผม tier 6ของชาติยุโรปนะผมเป็นรถถังที่ดี tier 6นะก็รูปร่างประมาณนี้เลยเป็นรถถังกิจกรรมนะครับผมที่ผ่านมานานแล้วผมก็มีนานโคตรเลยนะ ก็หายไป1 เดือนอ่ะคิดดูนะครับผม ก็โอเค อย่างที่บอกนะผมอย่างที่บอกไปผมก็กลับมาเล่น World of Tanks Blitz นะฮะหายไป1 เดือน ประสบการณ์ที่ห่างหายกันมานานนะครับผม ก็ จะกลับไปเล่น Roblox อยู่ดีอ่ะอย่างที่บอกนะครับผมนะฮะ แล้วก็เรื่องสาเหตุแห่งการเลิกเล่น World of Tanks Blitz ผมขอไม่บอกแล้วกันเพราะว่ามันเป็นเหตุผลส่วนตัวจริงๆนะผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะฮะ มาวันนี้ผมมากับรถถังเทอร์โบอย่างที่บอกนะฮะในรูปร่างประมาณนี้เลยนะครับผมมาดูภาพรวมกันเลยดีกว่านะฮะ ภาพรวมมันเนี่ย damage ทั่วๆไปเลย tier 6นะครับผม160 อัตรายิง 11.5 นะครับผมการเจาะเกราะ 148เกราะอยู่ที่ 59.7 นะอันนี้ก็ เป็น medium ก็ทั่วๆไปเลย ความเร็ว 35 ผมการหมุน 53.97 องศาต่อวินะนี่ก็เป็นคร่าวๆสำหรับรถถังเทอร์โบรถถัง tier 6 ชาติยุโรป ของชาติยุโรป tier 6นะฮะผม medium tank นี่ฮะเป็นรถถังเขาเรียกว่าไงเป็นรถถังพิเศษนะฮะเขาผมเรียกถูกป่าวะ เป็นรถถังนักสะสมนะครับผมก็คือหายากคันนี้หายากนะครับผม หลังจากล่าสุดผมถ้าจำไม่ผิดนะผมไปเล่นรถถัง Panzer IV Gargoyle มานะครับผม นี่คันนี้ก็รีวิวไปแล้วก็ ย้อนกลับไปดูได้นะครับผมลงคลิปเรียบร้อยนะครับมา วันนี้เรามาเล่นรถถังเทอร์โบกันก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราก็ ไปกันเลยดีกว่ามา วันนี้อาจจะได้แค่ไม่กี่เกมนะครับผมก็ แค่อธิบายรายละเอียดนี่ก็เล่นไปแบบหลายนาทีเลยมั้งนะ <laughs> นะครับผมโอเคไปมาผม map ทะเลทรายเป็นห้อง tier 6กับ tier 5เย้โอเค ผมก็อาจจะเล่นไม่เก่งนะครับผม ปกติก็เล่นไม่เก่งอยู่แล้วแหละ ปากกระบอกปืนโคตรเฟี้ยวเลย หัวนี่ก็เฟี้ยวมากเลยนะแล้วก็โชว์เครื่องยนต์ด้วยนะผม โชว์เครื่องยนต์ข้างหลังด้วยไป ทีมเรา medium มี Sherman อีกคันวะ อ๋อ เชอร์แมนทำไรเชอร์แมน ไม่มีรถถัง light tank นะครับผม รถถังเบาไม่มี light tank ไม่มีนะครับผม ทางนั้นเจอเป็น Heavy T1 Heavy แล้วก็ VK 36.01 เท่าไหร่วะ H นะครับผม แล้วก็เจอเป็น Jack Panzer IV โอ้ Jack Panzer IV เล่นกองหน้าเลยนะฮะ ฝั่งนี้นี่ไม่เจอเลย มันน่าจะเข้าเมืองหมดนะฮะ งั้นเราก็ได้เปรียบเรื่องการเข้าหลังแล้วนะฮะแค่ต้องการให้พวกนั้นถ่วงไว้ก่อน นะฮะเอาเจอแล้วเจอแล้ว เป็นรถถัง BLTZ 9000 คันนี้มันรถถังอะไรวะ ทำไมผมเพิ่งเห็นนะ ไม่ได้เล่นนานนะโทษที โอเค มาดิ โอ้โห ผมไม่ได้เล่นนานว่ะคนดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวลากดเทอร์โบเมื่อกี้คนดูเห็นไหมเฮ้ยโคตรเฟี้ยวว่ะ ผมเพิ่งรู้เนี่ย มันจะมีแบบเทอร์โบติดหลังด้วยนะ <laughs> แล้วก็จะมีไฟขึ้นมา เอาชนชนชนเชอร์แมน เชอร์แมนอีกนัดเดียว เอ้ย สวย มา คิวเป็นรถถัง BLTZ เรียบร้อยผม โอ้ย เกมจบอย่างไวเลยคนดู โอ้โห อะไรวะเนี่ย 6-2 แล้ว โอ้โห คือ โอ้โห เล่นได้ดีเลยนะครับผม คันนี้หัวก็หันได้ดีนะครับผม หันได้ดีอยู่ บืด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 คล่องคล่องคล่อง เหลือเป็น VKH ว่ะ ผมน่าจะไม่ต้องเล่นอะไรมากครับผม ปล่อยให้ทีมเล่นไป แต่ก็ขอสักนัดก่อนที่มันจะตายเฮ้ย จะทันหรือเปล่าวะ ไม่ต้องช่วยเพื่อนวะ โอ้โห QV2 QV2 อยู่ไหนวะ QV2 อยู่นู่น โอเค ทางนี้วูล์ฟเวอรีน มีวูล์ฟเวอรีนด้วยเพิ่งสังเกตนะครับผม รถถัง TD Destroyer โอเค เกมจบเรียบร้อยนะครับผม เกมแรก วันนี้เอาสัก2ครั้งก่อนแล้วกัน 2 เกมนะฮะ โอเค คิวไป1ก็ มา เดี๋ยวรับภารกิจก่อนเอาเขาร่วมการลบ1ครั้งนะครับผม ทองกับ25 ทอง25 เปิดกล่องจัดไปปึ๊บ ตัวเร่งช่วงพักจัดไป มาผมกับเกมสุดท้ายนะ มากันเลยดีกว่า ไป มาครับผมกับ map Alpel Start นะฮะ เป็น โอ้โห เป็นห้อง tier 6 tier 5 2คันเอง โอ้โห สุดยอดไปเลย มา ไม่เสียเวลาพลำเพลือกันดีกว่า รอก่อน เกมจะเริ่มในอีก5วิครับผม ฝั่งเรา TD มี S354A ด้วย MC3E8 ทางขวามือ กูจะไหวไหมเนี่ย ไงดีวะ แค่ไป support ก็พอ support ตรงเนี้ยเจอแล้วก็ถอยเลยเราสู้อะไรไม่ได้เลย อันนี้ไงโอเค Q2 กับ M6 สวย นึกว่าจะเล่นกับแค่ S354A ซะแล้ว <laughs> ตอนนี้ยังโล่งครับผม โล่งนะโล่งโล่งโล่ง นี่ผม รูปร่างของรถถังเทอร์โบนะ เวลาเรากดใช้ไอตัวเร่งเนี่ย หรือไอตัวเพิ่มความเร็วเนี่ย มันจะมีไฟตรงเทอร์โบด้วยนะผมเจอแล้วรถถังชาฟี่ กาแฟมา ไม่ใช่กาแฟนะนั่นมัน มา ชาฟี่ เราต้องเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย VKH VKH เล่นหนักไป เหี่ยวแคทครับผม ทางนั้นชาฟี่ ยิงไม่โดน ไม่โดนเช่นกัน เหี่ยวแคทอ้าวเรียบร้อย VKH ฟังมัน เก็บไป1 first blood เมื่อกี้ไฟเราขึ้นเนาะ ชาฟี่ก็เลยเห็น อยู่แค่2คันตอนนี้นะครับผม สุ่ม4สุ่ม5ออกไปนี่ตายแน่นอน ฟังมันโอ้โห ARL QV2 โอ้โห ออกไปนี่ไม่รอดแน่นอน เหี่ยวแคท เหี่ยวแคทออกมาขนาดนั้นน่าเล่นมากเลย เอ้ยเพนเซอร์กากอย มันจะมาวะไม่มามะ โอ้นิดเดียว นิดเดียวต้องลองไม่ได้ QV2 ฟังแล้วเรียบร้อยแตกยังไวเลย เพนเซอร์กากอยนี่ไง เอชถังเชื้อเพลิงไปหนึ่ง อุ๊ยอุ๊ยใครยิงมาวะดังป้องเลย ยิงไป160เฮ้ยอีกนัดเดียว ไม่ทันวะเฮ้ย โอ้ย ไปแล้วเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหหยุดก่อนซะงั้นอะ น่าจะทางสะดุก เฮ้ย ไม่โดนลองใหม่ ไปแล้ว เฮ้ยมันต้องขึ้นมาทางนี้แน่เลยมันต้องเล่นหลัง M6 แน่ ใช่ไหม M6 M6 เดินหน้าไป M6 เดินหน้าไป ลอยมันออกมา ตอนนี้ในเมืองมี2คัน QV1 เล่นไป QV1 เล่นได้ไหมเนี่ย QV1 เล่นไป สวย ทางนี้กากอรี่ไม่ใช่ดิกากอยยังเรียกกากอรี่เหมือนเดิมเลย ตุ่มหนังหลังเน้นๆ เรียบร้อยโอเค คิววี1ครับผม ยิงฟรียิงฟรี รอมัน reload ระหว่างมัน reload นี่เข้าขวาได้ไหม ทำไหมวะเอ้ยสวย ตีนาคาพัง151มาผมมา นี่เห็นไหมมีไฟด้วยโคตรแจ่มเลย เอ้าโอ้โหไปซะละ จะไปไหนแล้วจ๊ะ เอาไม่โดนซะงั้นโอเคเรียบร้อย S35CA ได้เล่นไปครับผม โอ้เกมจบละอ้าวโคตรหนุกเลย นะครับผม สิ้นสุดการรบก็ชนะไปเกม2นะครับผมเกมนี้ไม่ได้คิวแต่ว่าได้ยิงฟรีเยอะอยู่ ได้ยิงฟรีเยอะเลยนะครับผม มาได้เงิน 29,000 มาครับผม 29,000กับประสบการณ์คูณ3นะฮะ ได้อะไรวะ ได้เป็นประสบการณ์อิสระ 1,500 จัดไปโอ้โห สุดยอด เฮ้ยไทเกอร์131ว่ะโหอยากซื้อว่ะคันนี้ เอามาเก็บสะสมก็ยังดี มีเงินไอ้นี่ขายเท่าไหร่วะ โอ้ยขายเป็นเหรียญนี่หว่าปะโถเอ้ยนี่ก็ขายเป็นทอง ช่างมันเถอะนะฮะผมก็วันนี้ก็มีประมาณนี้ก่อนละกันสำหรับรถถังเทอร์โบนะครับผมก็ จะพยายามลงคลิปให้บ่อยละกันเพราะว่าที่ผ่านมานี่ก็ลงคลิปไม่ค่อยบ่อยเลยคือช่วงนี้ก็ติดเรียนนะติดเรียนติดสอบนะผมก็มีเรียนออนไลน์นะฮะก็เลยไม่ค่อยว่างนะฮะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่ World of Tanks Blitz ก็ยังมี Roblox อ่ะนะฮะ ก็ยังมี Roblox ส่วนเรื่อง stream ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเอายังไงนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้ว่างเหมือนแต่ก่อนแล้วไงใช่แต่ก่อนนี่คือ stream หงิกหงิกง่อยๆเลย stream ทั้งวี่ทั้งวัน นะก็ไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับผมก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อมา ทุย ลิ้นเป็นไรเนี่ยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้า จุ๊บๆบ๊ายบาย